อยู่บ่มึง โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับพี่หมูธรรมชาติครับผม มื้อนี้ไปล่าหมูมาได้ครับ หมูป่า เดี๋ยวจะไปเฮ็ดเมนู หมูกรอบครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดเบิ่งบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อเลย เดี๋ยวมาลองพิสูจน์ง่ายๆครับ ไปดูกันเลย
ไป
ไปเลย
ไปเลย
ไปเบิ่งกันเลย
ไป ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ไปออกล่ามาครับ ได้หมูสามชั้นมาครับพี่น้อง เราสิมาเฮ็ดหมูกรอบครับมื้อนี้ขั้นแรกเราก็เอามาต้มก่อนเลย เอาหมูสามชั้นมาต้มให้ หนังเปื่อยนะครับพี่น้อง หนังนุ่มๆบ่แม่นเปื่อยให้หนังมันนุ่มประมาณสิบห้านาทีครับเราสิต้มไว้ เนี่ยมันก็สิสุกประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาตักพักไว้ครับ พอมันเริ่มเย็นจักหน่อยเราก็หาเหล็กหาไม้อิหยังที่เป็นแหลมแหลมนะครับ สิเป็นส้อมหรือ เป็นไม้ก็ได้ อันนี้ผมเหลาไม้ไผ่มา เสียบหนังมันครับ จิ้ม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 ครับ เพื่อให้ น้ำมันใน ตัวหนังมัน ไหลออกมาครับ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดครับ โดยล้างด้วยการ ใส่เกลือลงไปแล้วก็เอาน้ำเย็น ล้างถูๆทำความสะอาดครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็สิเอามา แช่กับน้ำส้มสายชูครับ แช่หรือว่าหมักน้ำส้มสายชูล่ะครับพี่น้อง โดยเอาส่วนหนังมันแช่ไว้ น้ำส้มสายชูลูบๆๆๆ ใส่ส่วนหนังที่เรา ไอ้เจาะไว้ครับ ก็สิ พลิกส่วนหนังแช่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับผม พอเราแช่น้ำส้มสายชูไว้ได้ที่แล้วเราก็สิเอามาตากครับพี่น้อง ตากมื้อนี้แดดร้อนแดดจัดจัดเลย เราก็สิตากประมาณ สองชั่วโมงครับ ก่อนตากเราก็สิบั้งก่อนครับพี่น้อง เพื่อให้ยามมาทอดแล้วมันสุกทั่วถึงกัน นี่ก็ผ่านไป สองถึงสามชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเอามาทอดแล้วบัดนี้ ข้างกระทะต้องหาแนวรองบ่ให้ สามชั้นเรามันติดกับก้นกระทะนะครับ จากนั้นใส่น้ำมันให้หลายเลยครับพี่น้อง อันนี้ผมเอาไม้ไผ่มาสาน สานเพื่อรองก้นกระทะไว้บ่ให้หนังหมูลงไปติดกับกระทะครับ เดี๋ยวทอด อันนี้เป็นการทอดรอบแรกนะครับ เราสิทอดอยู่สองรอบ รอบแรกกับ ประมาณว่าต้มน้ำมันใส่ไฟอ่อนๆ นี่สังเกตนะครับผมสิตักขี้เถ้าโปะถ่านไว้ ก็นั่งท่าประมาณสามสิบนาที ทอดไฟอ่อนครับ แล้วก็ตักออกไปพักไว้ให้มันเย็นครับ นี่นะครับพี่น้อง พอเย็นได้ที่แล้วเราก็จะเอากลับมาทอดโดยใช้ไฟแรงครับที่นี่ ไฟกลางถึงไฟแรง ลงทอดไปประมาณ บ่โดนเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าส่วนหนึ่งมัน มันสิสุกไปแล้วตั้งแต่เรา ต้มน้ำมันตั้งแต่รอบแรก อันนี้ก็สิมาประมาณ สิบห้านาที ฝั่งหนังสิบห้านาที ฝั่งไอ้ที่เป็นเนื้อก็สิประมาณ ห้านาทีครับ นี่พอได้ที่แล้วเราก็สิตักมาฟักพักไว้ ซับน้ำมันไว้ เนี่ย อันนี้ถือว่ากรอบได้ที่แล้วเด้ครับพี่น้อง ก็ส่วนที่เหลือลงทอดต่อครับผม ทีนี้เรามาเบิ่งในส่วนน้ำจิ้มครับพี่น้อง น้ำจิ้มเราก็สิมี อ่า ขั้นแรกก็สิเป็นน้ำเปล่าลงไป น้ำส้มสายชูเล็กน้อย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสหวาน จักหน่อยครับ แล้วก็น้ำตาล โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน จากนั้นก็เอาพริกซอยลงครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ หมูกรอบสูตรพี่หมู่ ลำพันชาดครับผม ผู้ใดสนใจเอาไปเฮ็ดกิน แนะนำได้เลยครับ เฮ็ดง่ายๆครับ กินได้ภายในมื้อเดียวเลย กรอบแน่นอน
มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ หมูกรอบของเฮามื้อนี้ ใช้เวลาทำประมาณสามชั่วโมง กับน้ำจิ้ม รสเด็ดครับ กับอันหนึงน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแซ่บพอดี อืม very good เลยเยี่ยม กรอบ กรอบนอกนุ่มในครับ เดี๋ยว เอ้ยตะเกียบวะ โคตรเก่งนะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม พี่หมู่ ลำพันชาดครับผม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เด็กการครับพี่น้อง สูตรเนี่ยกรอบอยู่